Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
เพื่อนๆคิดว่าการที่เราเนี่ยท้องกับผู้ชายที่เจ้าชู้ คือมีลูกกับผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยมันจะหยุดคนเจ้าชู้ได้หรือเปล่านะครับ พี่เข้มไปเจอประเด็นหนึ่งมาจากกลุ่มปรึกษาปัญหาชีวิตตาม Facebook เนาะ คือเป็นคนที่แบบชอบใส่ใจปัญหาชาวบ้านอะไรเงี้ยก็เลยจะไปติดตามเพจพวกนี้นะครับ ติดตามกลุ่ม ก็มีคนโพสต์ขึ้นมาบอกว่าผู้ชายที่เคยเจ้าชู้อะไรทำให้คุณหยุดแบบ 100% ค่ะ ขอคนที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้ว ก็อันนี้ ไม่รู้ตกลงเขาผ่านเขาถามผู้ชายหรือเปล่าหรือถามผู้หญิง เพราะว่าประโยคแรกเหมือนถามผู้ชายนะว่าอะไรผู้ชายที่เจ้าชู้เนี่ยแบบหยุดเจ้าชู้ได้ ส่วนประโยคที่2ขอคนที่เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วนี่หมายถึงผู้หญิงที่เคยอยู่กับผู้ชายเจ้าชู้มาแล้วหรือเปล่าแต่เขาจะเอาประสบการณ์อย่างเดียวนะจะบอกเลยว่าเขาไม่ได้ขอ คนที่แบบศึกษาวิชาจิตวิทยานะพี่เข้มก็เลยไม่ได้ไปตอบเขานะ แต่วันนี้ พี่เข้มจะพูดในช่องอู่ซ่อมความรัก นะครับว่า มันได้หรือไม่ได้และทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะ ยินดีต้อนรับนะครับที่นี่คืออู่ซ่อมความรักอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์นะครับใครมีความรักพังๆเอามาเข้าอู่นะ และใครมีความรักที่ยังไม่พังมา ดูแลความรักกันนะครับด้วยวิธีการแนวทางทางจิตวิทยาที่ถูกต้องนะเพราะว่าจิตวิทยาปลอมเนี่ยโคตรเยอะเลยนะไถแบบตาม TikTok มีเยอะแยะมาก นะแล้วใครไปเชื่ออะไรแบบนั้นก็ขอให้โชคดีไปนะ <laughs> ก่อนอื่นเราต้องมานิยามคำว่าเจ้าชู้ก่อน ผู้ชายเนี่ยเวลาผู้ชายและผู้หญิงก็ตาม คนที่เจ้าชู้เนี่ยบางทีมันจะติดกับการเปลี่ยนรสเปลี่ยนกลิ่น ติดกับการกินอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆอาจจะเป็นคนที่ ไม่ชอบกินอาหาร จานเดิม นะ ก็เลยต้องไปหาอะไรใหม่ๆ คนพวกนี้อย่าไปคาดหวังความมั่นคงในชีวิต เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเอาความคาดหวังนะความมั่นคงไปผูก ไปติดไว้กับคนอื่นเมื่อนั้นแหละคุณจะโดนหลอก เพราะว่าพวกเจ้าชู้เนี่ยพวกเสือๆเนี่ยมันดูออก นะ แล้วเราต้องนิยามให้ชัดเจนก่อนว่าผู้ชายธรรมดาผู้ชายชอบเที่ยวผู้ชายที่แบบถ้ามีโอกาสก็ไปกับผู้หญิงเนี่ย กับผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยมันต่างกัน ถ้าผู้ชายที่มีโอกาสแล้วไปกับผู้หญิงหมายถึงว่ามันตอนนั้นมันมีความรักแล้วอะนะหรือมันยังไม่มีความรักแต่ผู้หญิงยอมผู้ชายก็ยอมต่างคนต่างยอมแบบนี้ก็โอเค แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณไปเจอผู้ชายที่มัน แบบว่าต่อให้มันมีแล้วมันก็จะมีอีก ต่อให้มันมีครอบครัวมีลูกแล้วมันก็จะมีอีกพวกนี้เจ้าชู้แบบหยุดไม่ได้ นะครับ นะ บางที คนเจ้าชู้เนี่ยกว่าที่เขาจะเฉบนิสัยความเจ้าชู้เนี่ย มันจะต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างผ่านปมในชีวิต นะ ผ่านวิธีคิดที่ เขาเชื่อว่ามันคือเรื่องปกติของโลกของผู้ชายที่มีสิทธิ์จะทำได้ นะครับ ความคิดที่เราจะเรียกว่าบิดเบี้ยวได้ไหมคือก็ไม่อยากไปตีตาว่าเขาบิดเบี้ยวเนาะ แล้วก็ บางคนเนี่ยก็มีพันธุกรรมหรือมียีนส์ แล้วบางคนเนี่ยมีลูกแล้ว ก็ยังจะไปมีคนอื่นอีกอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือจัดอยู่ในประเภทเจ้าชู้แท้เลย นะถ้าเป็นผู้ชายแบบผู้ชายลันลาผู้ชายเที่ยวผู้หญิงมีให้ก็ทำผู้หญิงไม่ให้ก็ไม่ทำก็ไม่ตื้อ ไม่ยัดเยียดไม่โกหกไม่หลอกอันนี้ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งถ้าเป็นพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะหยุดได้บ้าง นะเพราะบางทีเขาก็จะเห็นค่าของความเป็นมนุษย์เด็ก แต่ว่ากับผู้ชายเจ้าชู้ที่เจ้าชู้แบบ 100% น่ะมันจะไม่มีทางหยุดแน่นอนดังนั้น ใครก็ตามนะครับที่เป็นผู้หญิงแล้วมาฟังคลิปนี้หรือเป็นผู้ชายก็ตามเนี่ยกำลังจะอยากได้แฟนเป็นผู้หญิงสักคนหนึ่งนะแล้วมาฟังคลิปนี้มันเอาไปกลับกันได้นะครับ ขอให้รู้ไว้เลยว่าถ้าคุณดูคนออกแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเจ้าชู้เนี่ย แล้วคุณคิดว่าการมีลูกเนี่ยจะผูกเขาเอาไว้ได้เนี่ย กรุณาเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับเพราะว่าเด็ก ไม่ได้มีหน้าที่ในการเป็นโซ่ทองคล้องใจให้ใครเด็กไม่ใช่นักจิตวิทยาการปรึกษาจะต้องมานั่งปรึกษา พ่อแม่ที่ร้องไห้เพราะว่าอีกฝ่ายนึงมีชู้ นะเพราะถ้าเกิดอย่างนั้นเดี๋ยวแผลใจเกิดขึ้นกับเด็กแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเด็กเนี่ยต้องไปพบกับนักจิตตอนโตนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่พบกับนักจิตวิทยานะไม่ใช่แค่ปรึกษาแต่อาจจะต้องไปพบจิตแพทย์และทำจิตบำบัดร่วมด้วย นะเพราะว่าปัญหาที่มันใหญ่เกินเด็กและเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ย และไปยัดเยียดให้เด็กเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองยัดเยียดนะแต่ก็เล่าให้เด็กฟังให้เด็กมันรู้และเด็กมันรู้สึกว่าปัญหานั้นมันใหญ่เกินตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดปมนะครับ ก็เป็นปมเป็นอะไรไปนะ แล้ว เด็ก ก็ ไม่ได้มีหน้าที่เป็นกาวใจเป็นโซ่ทองคล้องใจเป็นอะไรให้พ่อให้แม่เท่านั้นเด็กมีหน้าที่แค่เป็นเด็ก มีหน้าที่แค่รับผิดชอบชีวิตของตัวเองและเติบโตอย่างมีคุณภาพ นะ ในขณะเดียวกันเราอะที่กำลังจะเป็นพ่อคนแม่คนเนี่ย เราจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้ จัดการความคาดหวังของตัวเองไม่ได้ เอาความคาดหวังของเราเนี่ยเราต้องมีแฟนหาแฟนเลยเอาความคาดหวังเนี่ยไปลงกับคนที่เจ้าชู้ และก็ไปลงกับลูกอีกทีนึงว่าต้องเชื่อมระหว่าง แม่ที่แตกสลาย กับพ่อที่ เรียกว่าอะไรเดียวกับพ่อที่แบบอาจจะมีปมหรืออาจจะมีอะไรที่ทำให้เขาเจ้าชู้น่ะหรืออาจจะ DNA อาจจะไม่ดีนะ อาจจะเป็นพวกพันธุกรรม แต่ เราเอาสิ่งนี้ไปลงกับเด็กลองคิดดูแล้วกันว่าคุณเป็นพ่อแม่แบบไหนนะอันนี้ต้องลองทบทวนด้วยว่าเราจะกลายเป็นพ่อแม่แบบไหน นะครับอันนี้ เป็นสิ่งที่ต้องคิดนะครับดังนั้นอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองคิดดูอีกทีหนึ่งเพราะใน ช่อง ในเพจในกลุ่มให้คำปรึกษาเนี่ยคนเข้ามาบอกเลยบอกมีลูกเดี๋ยวหยุดได้มีลูกเดี๋ยวหยุดได้นะครับก็ ไม่รู้พากันไปลงเหวที่ไหน <laughs> ก็คือค่อนข้างสงสารเด็กนะจิตใจที่แตกสลายของตัวคุณเองคุณต้องรักษาและซ่อมมันเองความคาดหวังจะมีชีวิตดีๆในอนาคตจะมีความรักดีๆในอนาคตอยู่ในใจของคุณ คุณต้องเป็นผู้รับผิดชอบกับมันเอง ไม่ใช่หน้าที่ของเด็กที่ต้องรับผิดชอบให้ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ชายเจ้าชู้ที่ต้องรับผิดชอบให้ มันเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณต้องซ่อม นะ เมื่อไหร่ก็ตามนะที่มีปัญหาชีวิตเนี่ยคนส่วนใหญ่จะไปซ่อมคนอื่น อ๋อเรามีแฟนเจ้าชู้ใช่ไหมทำให้แฟนเจ้าชู้เนี่ย หายเจ้าชู้หมดมันก็จะหมดเรื่อง เรามีลูกใช่ไหมลูกดื้อ นะเลี้ยงลูกแล้วมันดื้อทำให้ลูกหายดื้อแล้วมันก็จะจบนะแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ลืม คนส่วนใหญ่ลืมคิดว่าตัวเองเนี่ย เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เราดึงดูดคนพวกนี้ใจของเราทำไมเราไปแอทแทกคน เจ้าชู้ ทำไมเราถึงไปผูกใจติดกับคนเจ้าชู้ นะเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องจัดการถ้าเราอยากมีความรักดีๆนะเราจะต้องไม่ไปพึ่งพิงคนอื่นไม่ไป เขาเรียกว่า depend on คนอื่นนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าคุณติดภาวะพึ่งพิงต่อให้คุณจะบอกว่า ฉันเนี่ยเก่งมากนะฉันทำงานนั่นนี่โน่นมีลูกน้องเยอะแยะติดสอยห้อยตาม นะ ฉันเป็นคนอ่อนแอตรงไหนนะ มันทำให้เราเนี่ยไม่ได้มองตัวเองนะครับ คนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ตัวเองแล้วก็ไม่ได้ทำงานกับตัวเองเนี่ยจะไปคาดหวังเอากับคนอื่น เหมือนกับเราเดินออกไป หน้าบ้านเดินออกไปนอกบ้าน จะไปที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วฝนมันตก แล้วก็ไปโทษฟ้าฝนเนี่ยโอ้ทำไมฝนมันตก ฝนมันจะตกของมันอยู่แล้วอ่ะทำไมวันนี้แดดมันออก ทำไมมันหนาวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ ไปโทษสิ่งแวดล้อมโทษอะไรรอบข้าง โดยที่เราไม่ได้ดูเลยว่า มือไม้ก็มีร่มก็มีก็หยิบสิ หรือไม่เราก็อาจจะ ถ้ามันเลื่อนนัดได้อาจจะเลื่อนไปวันอื่นไปอะไรอย่างเงี้ย นะเลื่อนนัดไปวันอื่นก็ได้ นะหรือถ้ามันจำเป็นเอาพกร่มพกอะไรไป นะหาช่องทางหาลู่ทางของตัวเองแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณ รู้สึกว่ามันต้องพึ่งพาพึ่งพิงคนอื่นเนี่ยแสดงว่าคุณติดภาวะพึ่งพิง คำว่าพึ่งพิงอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเงินการงานอย่างเดียวแต่มันอาจจะหมายถึงเรื่อง จิตใจก็นับด้วยเช่นกัน อันนี้ลองพิจารณาดูดังนั้นพี่เข้มจะเอาสิ่งดีๆมาบอกต่อกันนะผู้ชายที่เจ้าชู้เนี่ยอะไรหยุดก็ไม่ได้นะครับเอาลูกเอาอะไรมาหยุดก็ไม่ได้แต่ตัวคุณเนี่ยแหละที่จะต้อง เลือกความรักที่เหมาะสม นะต้องตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตด้วยนะความรักเนี่ยเราอยากมีความรักแบบไหนเราอยากมีความรักอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแต่เราดันเลือก ทรัพยากรเลือกแบคทีเรียที่มันไม่อบอุ่นมาเป็นคู่รักคู่ชีวิตนะแล้วเราก็บอกว่าฉันก็ดึงดูดกับคนพวกนี้ฉันก็รู้สึกแอทแทกกับคนพวกนี้คนอื่นใจฉันมันก็ไม่รักนะ อันนี้เป็นลักษณะของแผลใจหรือเปล่าที่เราต้องซ่อมมัน นะครับ แต่ของพวกนี้มันซ่อมได้ นะแต่คนส่วนใหญ่จะไปซ่อมคนอื่น แล้วมันก็จะเป็นการพายเรือแล้วก็วนอยู่กับปัญหาเดิมๆรวมไปถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราจะปลูกฝังให้ลูกของเราในอนาคตเนี่ยลูกของเราก็จะกลายเป็น เด็กที่โตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่พายเรือในอ่างไม่ต่างกันนะครับดังนั้น นะพบผู้เชี่ยวชาญเป็นดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะไปเจอคนเจ้าชู้เนี่ยนะ หยุดแบบ 100% ผมว่าเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ แต่เราเอาคนอื่นมาเปลี่ยนแทนคนนี้ได้นะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยก็ลงเอาไว้นะอย่างที่พี่เข้มบอกว่าคนที่เราไปตีค่าว่าเขาเจ้าชู้เนี่ยมันมีหลายแบบหลายพัน ถ้าบางประเภทเนี่ยมันอาจจะพอเปลี่ยนได้คือผู้ชายลันลาใช่ไหมผู้หญิงอาจจะดูแบบลันลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันมีลูกมันอาจจะรักลูกแต่ มันก็มีผู้ชายบางคนที่มันรักลูกแล้วมันรักจริงแต่มันก็ยังคง เอาความต้องการของตัวเองเป็นสำคัญเหมือนกับการกินอาหาร เหมือนกับการเปลี่ยนเสื้อผ้าต้องเปลี่ยนอะไรที่มันไม่ซ้ำกัน และเราจะเลือกคนแบบนี้มาเป็นพ่อของลูกแล้วเรารับได้ไหม ให้ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะการเปลี่ยนคนอื่นมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เจอกันนะครับสวัสดีด้วยครับ